สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครที่ควรค่าแก่การติด ID ไว้นะณเวอร์ชั่น 3.8 นะครับบางครั้งเราอาจจะได้ยินคนบอกว่าตัวนี้ god tier ตัวนั้นเทพนะแต่พอเราได้มาแล้วเนี่ยเอาไปเล่นมันกลับไม่เทพแบบเขานะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้ต้องปั้นนะถ้าไปปั้นมันใช้ไม่ได้ตัวนี้ต้องมี cri rate 80 cri damage 200 มีฟื้นฟู 160 ตัวนั้นต้องมีชำนาญธาตุ 700 cri rate 40 cri damage 130 ฟื้นฟูอีก 140 นะแถมยังเป็นเซตด้วย 4 ชิ้นนะโอ้ผสมไม่ได้อีกพรสวรรค์ก็ต้องอัพทั้ง 3 ช่องให้เต็มนะโอ้ถ้าจะต้องอัพขนาดนั้นต้องใส่ของ sub stat ขนาดนั้นนะครับโอ้ไปบอกเลยว่าใส่ให้บาบาร่าก็เทพได้นะแล้วกว่าจะปั้นได้แบบนั้นในบางคนนั้นอาจจะเลิกเล่นไปสักก่อนนะเพราะใส่ของแพงเกินเปลืองเรซินขนาดนั้นนะ แต่ถึงปั้นได้นะครับเพราะมันหมด meta เนี่ยความเก่งของตัวละครตัวนั้นก็จะ drop นะครับลดลงอย่างมากอีกนะเช่น Spiral Abyss ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยไอหมาเขียวอังกอร์นี่เป็นตัวพิสูจน์อย่างดีเลยครับว่าตัวละคร god tier หลายๆตัวนั้น แม่หลายๆคนนั้นมีครบนะครับแต่กลับเล่นไม่ผ่านนะแม้แต่ตัวละครหน้าตู้เองก็กลายเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์ทันทีเมื่อเจอหมาเขียวนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับ Genshin Impact ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทุกตัวละครนั้นดีหมดนะถ้าใจรักแล้วก็เราชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยเราก็สามารถปั้นให้มันเทพให้มันสุดนะครับได้ทุกตัวนะแม้แต่เตชาเองก็ตามเลยครับเราจะได้เห็นว่าตีเซียเนี่ย เก็บดาว Spiral Abyss รอบนี้แบบดาวเต็มได้นะถ้าหากคุณปั้นให้เขาต่อยทีละ 50,000 60,000 ได้นะครับ ถ้าคุณแบบมารวยพอนะครับคุณอัดของได้แบบเต็มที่แล้วยังไงก็สามารถทำให้ตัวละครทุกตัวนะครับเก่งแล้วก็ผ่านคอนเทนต์ได้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกตัวละครในเกมนี้เนี่ยเราถือว่าดีทุกตัวนะทุกตัวละครนะครับไม่มีตัวละครที่แย่นะตัวละครที่แย่ไม่มีนะครับแต่ทว่าเกมนี้ มันมีตัวละครที่โกงอยู่ ถ้าใครดูช่องเรามาเนี่ยก็จะพบว่าเราเล่นกันแบบเวลไม่อัพพรสวรรค์ไม่อัพอาวุธไม่อัพแฟกไม่ฟาร์มนะครับ แม่ไม่มีแบบตัวละครที่ cri rate 100นะครับ damage 200เลยเงี้ยไม่มีนะครับ แถมเลเวลก็ 80 นะครับเพิ่งจะมาอัพ 85 ก็อีตอนเจอหมาเขียวนี่แหละพรสวรรค์ก็ 666 นะตามหลักนะครับไม่เคยได้เห็นแบบตัวที่แบบ damage จ๋าๆเลยนะ แต่เคล็ดไม่ลับของเรานะครับทำให้เราสามารถผ่าน Spiral Abyss ได้ 9 ดาวทุกรอบนั่นก็คือตัวละครสายโกงประจำเกมนั่นเองนะเราจะแนะนำกันเฉพาะตัวละคร 5 ดาวที่ไม่ใช่ตัวหลุด rate นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่จะต้องรอตู้กาชามาถึงจะรับได้เนาะแล้วก็ต้องมีการ save เพชรไว้รอนะ อันดับที่ 1 นะครับหนึ่งในดวงใจชาวแต้แวด Zhongli นะครับ Zhongli เป็นตัวละครที่ ขอเลยนะว่าเปิดเถอะ 40 ก็ดีนะ เริ่มจากโล่ที่หนาที่สุดในเกมนะครับ ความโกงก็คือโล่นะครับที่สามารถอยู่ได้ 20 วินะ แต่ skill มี cooldown แค่ 12 วินะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่แตกเนี่ยไม่มีช่องให้มอนตีเลยนะโล่ที่ไหนกันนะครับอยู่ได้นานกว่า cooldown นะครับ ตัวละครเดียวในเกมนะพี่บอกเลยว่าแล้วอัลกอริทึมแบบนี้เนี่ย อนาคตไม่มีแน่ๆไม่มีแน่ๆ ประโยชน์ของโล่คืออะไรนะครับ หลายคนนะครับมองว่าก็กันตายไง โล่ก็เอาไว้ใช้ป้องกันการตายไงนะ แต่ความจริงคือประโยชน์ของการมีโล่คือ Hyper Armor ครับทุกคนครับ โล่ทุกชนิดนะมันสามารถป้องกันการกระเด็นได้ 100%นะครับ ต่อให้ลอคู่กระโดดใส่มันก็ไม่กระเด็นนะ มันทำให้เราไม่ต้องหลบครับsetting ก็จะทำให้สามารถ setting ได้เต็มเวลานะไม่ต้องแบบโดนกิน frame นะครับ ตัว driver ก็สามารถตีได้เต็ม rotation นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไม่ใช่โล่ Zhongli นะ ขอแค่มีโล่แข็งๆครับที่มันอยู่ได้เต็ม rotation เนี่ย หรือหลังๆมันจะมีตัวละครที่ไม่ต้องเป็นโล่แต่มันมีขาแข็ง 100%นะครับ อย่างเช่นตีเซียอย่างเงี้ย ก็จะช่วยเพิ่ม damage ของทีมได้แล้วนะดีกว่าที่จะต้องมาคอยกระโดดหลบหาจังหวะไปยืนตามจุดกด ulti เพื่อ iframe นะครับ พวกนี้มันกินเวลานะครับทุกคนครับและใน Spiral Abyss เนี่ย 5-10 วิมันมีผลนะครับถ้าเราหลบไม่พ้นแล้วโดนไถอีกนี่คือเรียกได้ว่าแทบจะต้องรีเล่นใหม่เลยนะ บางทีก็โป๊ะก็หายไปอีกนะครับ ตายหน้าเทาอีกนะยิ่งจะเสียเวลาไปเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีโล่เพิ่ม damage ได้ทันทีนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือโล่ Zhongli อ่ะมันดันลดต้านทานได้นะทุกคนนะ มันเพิ่ม damage ได้ทั้งทีมทันทีที่กางโล่ครับ อันนี้คือความโกงขั้นที่ 2 นะ เพิ่มยกทีมนะครับ เพิ่มทุกตัวนะครับ เพิ่มทุก damage นะครับ ทีมพัฒนาเนี่ยพยายามจะหยุดความแรง Zhongli ด้วยการใช้หมาดูดเลือดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็สังเกตเห็นได้ว่าทุกคนก็ใช้ Zhongli อยู่ดีนะSpiral Abyss ทุก season นะครับ Zhongli ติด tier ทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามากกว่าโล่ก็คือลดต้านทานนี่แหละนะทุกคนมันใช้แล้วปุ๊บ damage เพิ่มทันทีนะ เวลาเล่นแล้ว damage ขาดอุ้ยเล่น 2 DPS นะครับ damage ขาดไม่เต็มสักทีขาดไป 10 วิเนี่ยยัด Zhongli เข้าไปครับถึงแน่นอนนะ อย่างที่ 3 นะครับก็คือ ulti นะครับ ดาวตก Zhongli เนี่ยเป็น skill ที่มี damage นะ ถึงจะเป็น sup แต่ดันทะลึ่งมี damage นะครับแถมยังล็อกมอนได้นะครับ แข่งได้นะครับ ใช้ขัด rotation ของมอนได้นะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกเด็กแว้นนะ เราสามารถหยุดความร้อนแรงของมันได้ด้วย Zhongli นี่แหละนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ Zhongli นั้นเป็นที่สุดของความ support นะ แต่ความจริงด้วยก็คือ Zhongli นั้นถูกออกแบบมาให้เป็น DPS มาก่อนนะครับตามโฆษณา Zhongli เลยทีแรกนะครับ บอกว่า เป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายได้แรงมากนะ นี่คือ Zhongli meta นะครับ พอแบบลงตู้มาแล้วกลายเป็นอีก Zhongli หนึ่งทำให้เกิดดราม่าอยู่พักหนึ่งนะครับ ทำให้แอนิเมชันการโจมตีของ Zhongli นั้นสวยงามมากนะพริ้วนะครับแล้วก็เล่นสนุกนะครับ โยกง่ายนะครับ แถมมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีด้วยนะครับทำให้หลายคนนั้นปั้น Zhongli เป็น DPS นะไม่ว่าจะเป็นแบบ Zhongli เคลือบไฟนะครับ Zhongli เคลือบน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่ฮิตที่สุดคือ Zhongli สายกายภาพนะครับ ถ้าใครเห็นช่องดังๆต่างประเทศหลายๆช่องนะ เขามักจะใช้ Zhongli กายภาพนะครับในการผ่าน Spiral Abyss ทุกรอบเลยนะ แล้วก็เร็วด้วยนะครับ เน้นๆเลยนะ เพราะว่าแบบกลางโลกปุ๊บอ่ะ 4-6 นาทีได้อีกนะครับ ตัวเดียวมาเลยจบทุกคอนเทนต์ได้นะ โดยที่แบบไม่ต้องมี sup นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้จะปั้นเป็นตัวโอยนะครับ หรือจะปั้นเป็นตัว sup แค่ใส่แค่เลือดใส่โล่ก็โกงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ใครไม่มีนะครับ พี่บอกเลยว่าถ้ามาเมื่อไหร่เปิดเถอะเปิดเถอะ Zhongli เนี่ย ขอร้องเลยนะ ตัวที่2นะครับ เวนติ เทพผู้ถูกลืมนะ เวนตินั้นถือว่าเป็น King of Crowd Control นะครับ ราชาแห่งการรวบมอนนะ ดูดได้ทุกอย่างยกเว้นบอสนะครับ ตัวไหนที่ขาแข็งนะครับ ตัวหนักนะครับ แช่แข็งไปนั้นลอยเป็นผีหมดอะนะ ดูดมารวมกันได้หมดนะครับเลกเตอร์ฮีโร่นะครับ เจอเวนตินะคันเหรียเนี่ยชอบกระเด็นกระดอนนะครับ เจอเวนตินะครับ
好像有点厚啊。
ฟาร์มแบบฟาร์มดันนะครับ เรียกเวนตินะ
别担心。
เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นเคลื่อนที่เลยทีเดียวนะครับ ดูดทีเกลี้ยงเกลี้ยงนะครับ แถมไม่ต้องปั้นอะไรมากมายนะ แค่ธนูฟื้นฟูนาฬิกาฟื้นฟูใส่เซตลม4ชิ้นคือจบละอย่างตัวของพี่นะครับ ใส่แค่นี้เลยนะครับ ไม่แบบไม่มีขี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็สามารถทำหน้าที่ได้แบบเต็ม 100%แล้วครับ ใครที่เบื่อการลงดันฟาร์ม flag แล้วเสียเวลานะ บอกเลยว่า พอมีเวนติแล้วชีวิตจะสบายมากๆครับใน Spiral Abyss เนี่ย ชั้น 9 ถึง 11 เนี่ย เรียกได้ว่าเวนติกินเรียบเลยนะ ทำเวลาได้เร็วมากครับ โดยเฉพาะด่านที่ต้องปกป้องเสาเนี่ย ยิ่งใส่ flag ของแน่นๆนะ อย่าง ID ของช่องชิโรคุมะนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเวลาพี่เล่นของหมีอ่ะ ด่าน 9 ถึงด่าน 11 อ่ะ เร็วมากนะครับ เร็วมากเพราะว่าเวนติหมีเนี่ยของแน่นนะครับ ของแน่น ส่วนด่าน 12 เนี่ย ทุกซีซั่นเลยนะพี่บอกเลยว่า มันจะต้องมีด่านหนึ่งอ่ะ อย่างน้อยด่านหนึ่งหรือ 2 ด่านครับ ที่เวนติมันจะโกงมากๆนะทุกคนนะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าต้องการเวนติเลยนะครับ อย่างเช่นไอหมาเขียวที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ด่านแรกมันก็จะแบบมี พวกที่ต้องรวบนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ เลกเตอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยนะ ซึ่งใครที่มีเวนติเนี่ยเรียกได้ว่าโกงเลยนะครับเรียกได้ว่าโกงเลยนะ รอบที่ผ่านมานะครับไอ้ยากๆเนี่ยเจอเวนติเข้าไปนี่คือง่ายเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยมีทุกซีซั่นครับทุกคนครับด่าน 12 อ่ะ มันจะต้องมีอย่างน้อย1ด่านครับ ที่เวนติจะโกงอะนะ อย่าง ซีซั่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าด่านบนเนี่ยเวนติก็โกงมากนะแล้วด่านล่างด่านแรกเนี่ยเวนติก็โกงอีกนะครับ โดยเฉพาะด่านแรกเนี่ยใครๆก็บอกว่าเอ้ยมันยากที่สุดนะครับ แต่ว่า ID ไหนมีเวนติปุ๊บเนี่ยพี่บอกเลยว่า ดังนั้นนะมีเวนติติด ID ไว้ครับเป็นยาป้องกันไมเกรนขึ้นตอนเล่น Abyss ไอด่านแบบนี้แหละนะทุกคนนะด่านที่มันไม่ได้ต้องการ DPS แต่มันต้องการการรวบมอนครับการควบคุมฝูงมอนนะเราไม่ต้องแบบมาคอยวิ่งลากมอนให้ได้จังหวะเสีย frame เสียเวลาไปครับมาถึงเวนติกด ulti ปั๊บ อัด damage รัวๆนะครับก็จบแล้วนะ ตัวที่ 3 ครับไรเดนโชกุนนะตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เป็นแบตเตอรี่นะครับสำหรับทีม Burst Loop นะครับเป็นตัว sup สำหรับการเติมพลังงานนะ แต่บังเอิญว่า damage เยอะเกินหน้าเกินตาตัว DPS นะครับกลายเป็นตัวที่ต้องไปยืนตียืนหนึ่งนะตีเองแรงกว่านะครับแต่ด้วยความโกงของไรเดนนะครับคือ skill หนึ่งนะพี่บอกเลยว่า skill หนึ่งไรเดนนั้นมาโกงมากครับเพราะว่าอัลกอริทึมของมันเนี่ยจะต้องทำ damage ที่มอนก่อนแล้วถึงจะมีดอกเปรี้ยฟ้าผ่าออกมาเปรี้ยๆนะครับในทุก1วินาทีด้วยนะเร็วมากนะครับทำให้นะครับทุก combo เนี่ย skill ไรเดนจะทำหน้าที่ในการปิด combo เสมอครับทำให้การเพิ่มความชำนาญธาตุของไรเดนเนี่ยมันมีผลต่อ damage ของทีมทันทีเลยนะดังนั้นไรเดนใส่หอกดราก้อนแบนเนี่ยเป็นตัวละครประจำ ID ของสายฟรีเนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วครับพี่บอกเลยตั้งแต่ไรเดนมาวันแรกเลยนะพี่ก็แนะนำคนมาตลอดครับว่าไรเดนมันต้องใส่ดราก้อนแบนทุกคน มันเพิ่ม damage ให้กับทีมได้เยอะมากแค่เราแบบทำไรเดนEM เยอะๆเอาบาบาร่ามายืนตีนะครับก็สามารถทำ damage ให้กับทีมได้ละนะ เพราะฉะนั้นนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นสาย sup ก็ดีนะสายตีก็โหดนะครับสาย combo ก็เรียกได้ว่าสุดนะทำให้เนี่ย เดิมทีพี่ก็วางไรเดนไว้เป็นตัวที่ควรมีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เท่ากับเวนติหรือว่า Zhongli นะแต่ว่าถ้ามีก็จะดีมากนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะ ธาตุพืชก็มาถึงครับทุกคนครับ สุดยอด combo ของ Genshin Impact นะ Hyper Bloom ครับน้ำผสมสายฟ้าได้ damage ไฟฟ้าช็อตนะครับความแรงมาจากความชำนาญธาตุของตัวที่ปิด combo นะครับซึ่ง ก็คือความชำนาญธาตุของไรเดนนะ น้ำผสมพืช drop เมล็ดออกมาเจอสายฟ้าฟาดเปี้ยเกิด Hyper Bloom ความแรงมาจากตัวสายฟ้าล้วนๆนะครับ ซึ่งก็คือไรเดนอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปทั้งทีมไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับทีมไม่ต้องมี damage อะไรเลยนะครับแค่ใส่ความชำนาญธาตุให้กับไรเดนเยอะๆนะ ก็แรงเฉยก็แรงเฉยแรงแบบชนิดที่ว่าเก็บ Spiral Abyss ได้ทุก content อ่ะอย่างนั้นเลยนะครับ แม้กระทั่งหมาเขียวนะครับนอนพี่แต้มนะต้านพืชต้านไปเลยครับตีเข้าไปด้วย Hyper Bloom นี่แหละ ก็ยังสามารถทำเวลาได้ เร็วกว่าทีมที่แบบ ไปเป็นสายนักกล้ามซะอีกนะ ดังนั้นเนี่ยไรเดนนะครับที่เป็นตัวละครที่ทำ Hyper Bloom ได้ดีที่สุดในเกมนะครับ จึงควรค่าอย่างยิ่งที่จะต้องติด ID ไว้นะ ในวันที่ตัว main เราเล่น Spiral Abyss ไม่ผ่านสมองจะระเบิดเนี่ยพี่บอกเลยว่า เอาไรเดนมาเก็บดาวเถอะนะ จะได้แบบ คลายเครียดไปนะครับ บอกเลยนะครับ มีแล้วดีมีแล้วดีนะ ตัวที่ 4 นะครับ หมอไปนะเรียกได้ว่ารถถังฝั่งธนนะครับ ด้วยความที่ Hyper Bloom มันโหดเนี่ย ดังนั้นตัวที่มันเข้า combo Hyper Bloom ได้โหดเนี่ยมันก็จะโหดไปด้วยนะครับ ตัวที่ยืน drive Hyper Bloom ได้ดีๆนะ มันก็จะต้องเป็นตัว ธาตุพืชนะครับ และตัวที่สแปมธาตุพืชได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะต้องเป็นตัว mage พืชนะครับ เพราะมันตีเป็นพืชทุกดอกนะ ซึ่งในเกมก็จะมีนาฮิดะกับหมอไปเท่านั้น 2 ตัวนะครับ ซึ่งนาฮิดะเนี่ยก็จะมีปัญหาคือตายง่ายครับ ขาสั้นกระโดดใกล้วิ่งสั้นนะครับ dash ใกล้นะครับ มีปัญหาเวลาโยกแล้วมัน stamina หมดไวนะ ทำให้หน้าเทาง่ายโดนมอนเหยียบหัวจมดินก็ได้นะครับ ในขณะที่หมอไปนั้นเป็นตัวละครขายาวครับถึกอึกทนพร้อมยืนชนและฮิวได้นะครับ แถม buff ของนาฮิดะเนี่ย ยัง buff ตัว off field ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าหมอไปนั้นมันทำได้นะทำให้เราสามารถเร่ง damage Hyper Bloom ให้กับทีมได้ง่ายนะครับ หลายคนนะครับอาจจะบอกว่าหมอไปแปะพืชได้น้อยนะ แต่ถ้าคนที่เล่นหมอไปจริงๆจะรู้ว่ามันไม่น้อยเลยครับถ้าเล่นกับไรเดน ulti จะเห็นว่า มอนเดี่ยวนะครับก็สามารถทำ Hyper Bloom 2ลูกได้นะครับ หรือว่าจะเล่นกับตัวของคุกกี้ชิโนบุ ulti นะครับมันก็จะทำ Hyper Bloom 2ลูกได้อยู่ดีนะครับหรือถ้า ulti ไรเดนหมดแล้วก็เปลี่ยนเอาหมอมายืนตีนะครับก็จบนะครับก็ทำ Hyper Bloom 2ลูกได้แล้วนะครับใน Spiral Abyss หมาเขียวอังกอร์ในรอบที่ผ่านมาที่คนแบบขนานนามว่ามันยากเนี่ยนะทุกคนนะยากที่สุดใน Spiral Abyss ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า มันทำมาเพื่อขายหมอไปนะมันไม่ได้ทำมาขายใบโยอิมิยะนะครับ แต่มันทำมาขายหมอไป ความจริงก็คือหมอไปมันค่อนข้างขึ้นแท่นโกงครับอัลกอริทึมของหมอไปเนี่ย มัน Hyperbloom ได้ buff ได้ heal ได้ครับ ถ้าจะเปรียบก็คือมันคือ Zhongli ของฝั่งทีม Hyperbloom นั่นเองนะทุกคนนะ ถ้าเราไม่มี Zhongli ครับเอาหมอไปยัดเข้าไปครับทีม Hyperbloom มันก็ยืนถึกทนนะครับแล้วก็ได้ damage buff damage ได้เต็มที่อยู่แล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอัลกอริทึมแบบนี้นะครับคือโกงแน่นอนครับโกงแน่นอน และตัวละครตัวที่ 5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่มี Hyperbloom เข้ามาที่พี่พูดตามตรงนะว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คาซึฮะนะครับ เป็นตัวที่รวบมอนได้นะครับ แต่ว่าระยะมันใกล้นะครับ ถ้ามอนยืนห่างเกิน 5 เมตรเนี่ย มันต้องใช้การลากการเข้ามุมเข้าไปยืนตำแหน่งครับ มันทำให้มันกินเวลาเนาะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ buff ได้แรงที่สุดในเกมนะครับ กรณีที่ DPS เราเป็นน้ำเป็นไฟเป็นสายฟ้าเป็นน้ำแข็งนะ ใครที่ชอบทำ showcase ทำเลขตัวโตๆนะครับ คาซึฮะจะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องใส่เข้าไปเลยนะ บอกเลยว่า ใครที่ยังเล่น DPS ไฟน้ำสายฟ้าน้ำแข็งอยู่นะครับ คาซึฮะต้องมานะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะคาซึฮะเนี่ย มันเป็นตัวละครที่สามารถทำการปลักนะครับ หรือว่ากระโดดพุ่งลงเนี่ยได้ในทุกๆ 6 วินะ ยิ่งใครใส่ดาบรี skill หรือมี C1 อีก มันก็จะกระโดดได้ 2-3 ครั้งเลยนะครับทำให้เป็นตัวละครที่มี damage มากพอสมควรนะ ดังนั้นนะครับแทนที่จะเล่นแบบ buff อย่างเดียวนะครับ เราลดความแรงในการ buff หน่อยนะครับแล้วมาเพิ่มความแรงให้กับคาซึฮะนะครับ ใส่ cri ใส่อะไรลงไปนะ จะทำให้ คาซึฮะนะครับเพิ่ม damage ให้กับทีม Switchplay ได้ค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าการไป buff ให้ DPS ซะอีกนะ ยิ่ง ulti ของคาซึฮะนะครับ ก็จะมีวงกว้างเนาะเวลาเราเจอศัตรู 2-3 ตัวที่มันมีเลือดเยอะๆนะครับ แล้วเราจำเป็นต้อง ฆ่ามันให้ได้พร้อมๆกันเนี่ย เช่นตัวมากุเคกิ 3 ตัวนะครับซามูไรแฝดนะครับ หรือมังกรทะเลอย่างเงี้ยคาซึฮะนะครับจะทำหน้าที่ในการปั่น damage ได้ดีมากๆนะพี่บอกเลยว่าได้ดีมากๆ ทั้งหล่อทั้งเท่แล้วมีประโยชน์นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเทพลมตัวจริงนะครับแซงหน้าเวนติไปเลยนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะถ้าใครมีเวนติแล้วนะครับ จะไม่เปิดนะพี่ก็มองว่าได้นะครับ หรือถ้าระหว่างเวนติกับคาซึฮะนะถ้าเลือกตัวใดได้ตัวใดตัวหนึ่งนะ ถ้าเป็นพี่พี่จะแนะนำว่าให้เลือกเวนตินะครับ เพราะว่าในโลกของ Hyperbloom เนี่ยเวนติมันมีประโยชน์มากกว่านะ แล้วก็การรวบมอนน่ะ เวนติมันทำได้ดีกว่าเยอะนะครับ เวลาเราเจอด่านที่มันปวดสมองนะครับ อย่าง Spiral Abyss นะครับ มันจะมีบางด่านที่มันแบบ มันต้องรวบมอนมันต้องแพ็คอย่างเงี้ยเวนติมันจะทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่มีเวนตินะครับ ก็เปิดคาซึฮะนะครับ แต่ถ้าใคร มีทั้งคาซึฮะ มีทั้งเวนตินะ พี่บอกเลยว่ามันก็จะดีมากๆก็จะดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 5 ตัวละครนี้นะครับ พี่ถือว่า มีอัลกอริทึมที่ดีนะครับ เราไม่ได้จำเป็นต้องใส่ของให้สุดนะใส่แค่มันเล่นได้เนี่ย มันก็ช่วยให้ทีมเรามันผ่าน Spiral Abyss เก็บ 9 ดาวได้แล้วครับไอ้พวกที่เหลือเราจะเล่น 4 ดาวนะครับ หรือจะอะไรก็เล่นไปนะครับ ตัวที่ชอบอะไรก็ไปได้นะครับ แต่ถ้าเรามีครบ 5 ตัวนี้แล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าทุกคนจะชีวิตสบายขึ้นมากๆนะสบายขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งอย่าง ID พี่เนี่ย พี่บอกเลยว่าตัวละครพี่ เลเวลไม่สุดนะครับ skill ก็เลเวล 666 ทุกตัวนะครับ ของก็กากๆนะครับ บอกเลยว่าใส่ก็ใส่กากๆนะครับ damage 2-3 พันเนี่ย แต่ว่าที่มันทำเวลามันทำ Spiral Abyss 9 ดาวได้เต็มมาได้เนี่ยในทุกครั้งเนี่ย มันเป็นเพราะตัวละครที่ว่ามานี้เลยนะทุกคนนะ โดยเฉพาะหลังๆมาเนี่ย Hyperbloom มันโกงมากนะครับพี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่ยังไม่ได้ปั้นทีม Hyperbloom นะปั้นเถอะนะ ปั้นเถอะ อย่างน้อยเวลาลง Spiral Abyss ก็จะได้ไมเกรนไม่ขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องอ้วกแตกนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
微光无射，萌发吧，蔓延。此刻，寂静之时。